ตอนนี้ใครที่กำลังจะไปเที่ยวบนบานาฮิลนะครับแล้วยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกแผนที่บนบานาฮิลทั้งหมดนะครับ ใครที่อยากจะไปเที่ยวบนบานาฮิลดูคลิปนี้ได้เลย ผมจะบอกให้หมดเลยว่า จุดไหนมันเป็นจุดสำคัญ จุดไหนมันน่าไปถ่ายรูป และจุดไหนมันมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แต่นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ จะเป็นจุดหลักๆที่เราไปเที่ยวแล้ว ควรจะไปถ่ายรูปกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะแผนที่ขึ้นมาแล้วเราก็จะไปปักหมุดกันว่าตรงนี้มันชื่ออะไร และมันอยู่ตรงไหน ใครที่กำลังจะไปเที่ยวบานาฮิลดูให้จบเด้อ ก็วันนี้ทุกคนที่ตั้งใจจะไปเที่ยวบานาฮิลส่วนใหญ่คนที่ไปบานาฮิลก็จะมีสะพานมือ แล้วก็ถ่ายหน้าโบสถ์ถูกไหม ที่อื่นไม่เคยไปเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะไปกับทัวร์เพราะฉะนั้นเวลามันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวบานาฮิลแล้วอยู่ให้เต็มที่นะครับ แนะนำให้ไปนอน 1 คืนหรือ 2 คืนนะครับ แล้วเดินไปให้ทั่วทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วไปเก็บภาพเราจะได้ภาพสวยๆแน่นอน โอเค เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาปักหมุดบนแผนที่ แล้วเราก็จะดูภาพประกอบ ทุกคนจะได้รู้ว่าที่แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและมันเลิศแค่ไหน ไปดูกันเลย สำหรับคนที่มาจองห้องพักนอนบนบานาฮิลนะครับ จะต้องมาเช็คอินที่สถานีนี้นะครับ สถานีนี้ชื่อสถานีต็อกเทียน เราจะต้องเอาหมายเลขการจองมาที่นี่ แล้วก็มาซื้อตั๋วเพื่อขึ้น cable car ที่นี่กันด้วยนะครับ ทุกๆคน สิ่งแรกเลยเมื่อเรานั่งกระเช้าไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เราจะต้องมาที่ Hotel de Paris นะครับ เพื่อมารับคีย์การ์ดไปเปิดห้องพักครับทุกคน จุดแรกก็คือโบสถ์คาทอลิก ที่ใครมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ และก็จุดที่ 2 Forever Square นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นดอกทานตะวันสีสวยๆนี่นะครับ จุดที่ 3 นะครับ ห้องพักที่เรามาพักนะครับ และจุดที่ 4 เป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าที่ใครๆต้องมากินนะครับ จุดที่ 5 เป็นเบียร์พลาซ่าและก็มีบุฟเฟ่มื้อเย็นด้วยนะครับ จุดที่ 6 Solar Castle นะครับ ตรงนี้จะมี Pop Mart ด้วยทุกๆคน ตรงนี้ถ่ายรูปสวย ส่วนจุดที่ 7 นะครับ เป็น roller coaster ที่ใครๆก็ต้องมาเล่นนะครับ เสียดายเรามาครั้งนี้เขาไม่ยอมให้ถ่ายวิดีโอนะครับ และจุดที่ 8 เป็น Fantasy Park นะครับ จุดนี้แหละที่พวกเราชอบมาก จุดที่ 9 จัตุรัสสุริยุปราคามาที่นี่ห้ามพลาดเด้อบอกเลย จุดที่ 10 เป็นหอระฆัง ตรงนี้เราจะเห็นเจดีย์9ชั้นนะครับ และก็จุดที่ 11 นะครับ เป็นลานน้ำตกและก็น้ำพุ จุดที่ 12 Golden Bridge หรือสะพานมือนะครับ และก็จุดที่ 13 บริเวณแถวเนี้ยมันจะเป็นสวนดอกไม้สวยมากๆ เสียดายที่เราไม่ได้มีภาพมาให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่เราไปไม่ทันนะครับ ก็คือจุดที่ 14 ที่มีพระพุทธเจ้าสีขาวนะครับ และก็จุดที่ 15 นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราไปไม่ทันเช่นกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นปราสาทแบบนี้เลยนะครับ มันสวยนะครับ แล้วก็ยังมีจุดอื่นๆ มุมอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับ ใครมาบนบานาฮิลนะครับ แล้วมาค้างคืนนะครับ เดินให้ทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายมุมไหนมันก็สวยหมดเลยทุกคน สวยจริงๆ ขอบอก ขอบคุณเครดิตภาพบางภาพจากบานาฮิลเมอร์เคียวเฟรนช์วิลเลจ